การพัฒนาเมืองกะทู้มีแนวทางการพัฒนาตามยุคสมัยใหม่ภายใต้วิสัยทัศน์นำกะทู้สู่เมืองสมัยใหม่อย่างมืออาชีพมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเพื่อประชาชนมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดประชุมประชาคมเพื่อจัดการแผนพัฒนาท้องถิ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองกะทู้ได้ดำเนินการแต่งตั้งภาคประชาชนเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานในโครงการที่แก้ปัญหาที่สำคัญของอปท.และมีการรายงานผลการตรวจสอบมีด้วยกันสามโครงการคือโครงการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งเสริมกิจกรรมชมรม กลุ่ม องค์กร ที่จัดตั้งในชุมชน ได้ร่วมกับพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต จัดงานร่วมใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองกะทู้ โครงการจัดการขยะมูลฝอยแบบบูรณาการ เป็นโครงการที่ส่งเสริมรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องการจัดการขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะอันตรายที่อยู่ในห้วงระหว่างการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยได้มอบหมายให้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประธานชุมชน ลงพื้นที่ให้ความรู้เรื่องการทิ้งขยะอันตรายอย่างถูกวิธีในเรื่องของความมั่นคง การป้องกันความรุนแรง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลเมืองกะทู้ได้ดำเนินโครงการในการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ปราศจากความรุนแรง ด้วยกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาถนนวิชิตสงคราม เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ถนนวิชิตสงครามโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและสนับสนุนกิจกรรมชุมชน ได้ร่วมมือกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดภูเก็ต จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณวัดกะทู้ และวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณน้ำตกกะทู้ เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างภาครัฐและประชาชน โครงการเมืองสวยด้วยมือเราเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคี ระหว่างภาคพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองกะทู้และภาคประชาชน ด้วยการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองกะทู้และโครงการลูกเสือจูเนียร์เป็นกิจกรรมของนักเรียนระดับอนุบาลโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเมืองกะทู้จำนวน สามร้อยแปดสิบ คน เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนในด้านระเบียบวินัย ความสามัคคี ความเสียสละ ผ่านกิจกรรมค่ายลูกเสือ สำหรับในการดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลเมืองกะทู้ได้ดูแลและบำรุงรักษาระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัจจุบันมีกล้อง ซี ซี ที วี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กล้อง สี่สิบหก จุด และในช่วงเทศกาลปีใหม่และวันสงกรานต์ได้จัดให้มีโครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตเทศบาลเมืองกะทู้ร่วมมือสถานีตำรวจภูธรกะทู้ มูลนิธิกุศลธรรม อปพร ตั้งจุดบริการเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนที่สัญจรไปมา ได้ดำเนินการก่อสร้างเกาะกลางถนนวิชิตสงคราม และติดตั้งเสาไฮมัส บริเวณหน้าทางเข้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต ถึงแยกทางเข้าประปาส่วนภูมิภาคและบริเวณแยกที่ว่าการอำเภอกะทู้ ถึงแยกทางเข้าเขื่อนบางวาด ควบคู่ไปกับการจัดจ้างบริษัทเอกชน เพื่อซ่อมแซมบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าสาธารณะในพื้นที่ ให้มีความสว่างไสว สามารถป้องกันอุบัติเหตุ หากชำรุด ทำการซ่อมแซมได้ทันที เพื่อสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ในด้านของประสิทธิผลในการบริหารงานและควบคุมการทุจริตเทศบาลเมืองกะทู้ได้จัดทำโครงการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันให้กับบุคลากรเทศบาลเมืองกะทู้เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การป้องกันแก้ไขปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อน โดยการจัดอบรมการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันและการอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างและผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุรวมไปถึงการอบรมเสริมสร้างวินัยและการรักษาวินัย เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัย หลักเกณฑ์ตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับการให้ความรู้เครือข่ายภาครัฐและภาคประชาชน ได้จัดให้มีการอบรมให้ความรู้ พรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางด้านนิติธรรมและคุณภาพของกฎระเบียบเทศบาลเมืองกะทู้มีการบังคับใช้ข้อบัญญัติได้แก่เรื่องกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเรื่องตลาด พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลได้มีการพัฒนาการให้บริการประชาชนแบบครบวงจร เพื่อจัดการคิวให้ประชาชนที่มาติดต่อ รับบริการณจุดบริการ One Stop Service และยังได้มีการพัฒนาระบบแจ้งเตือนการทำงาน โดยระบบจะแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่รับทราบถึงงานที่กำลังดำเนินการ ผ่านทางไลน์หรืออีเมลของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเรื่องนั้นๆ และยังได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารงานทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงระบบ อีสารบัญเทศบาลเมืองกะทู้ สามารถติดตามหนังสือได้ว่าดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด ค้นหาหนังสือได้สะดวก และลดการใช้กระดาษ รวมพลังเครือข่ายแก้ไขปัญหาสุนัขและแมวอย่างยั่งยืน โรคพิษสุนัขบ้า เป็นโรคติดต่อชนิดสัตว์ติดคนที่มีอันตรายและน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง คนหรือสัตว์ที่เป็นโรคนี้แล้วไม่มีทางรักษาให้หายได้ เทศบาลเมืองกะทู้จึงได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้า ที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ เพื่อให้มีการควบคุม กำกับดูแลการเกิดโรคที่เกิดจากสุนัข แมว และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เพื่อให้อัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าลดน้อยลงและหมดไป สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาเมือง ด้านสุขภาพพลานามัยและสิ่งแวดล้อม โดยเป้าหมายให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ผ่านการแก้ไขปัญหาการควบคุมจำนวนประชากรสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของ ซึ่งเทศบาลเมืองกะทู้ได้รับความร่วมมือกัน จากภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน โดยเทศบาลเมืองกะทู้ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่การลงพื้นที่เพื่อพูดคุยทำความเข้าใจ โดยมีประธานชุมชนทั้ง สิบเก้า ชุมชน เป็นแกนนำในการติดต่อประสานงาน ทำให้เทศบาลเมืองกะทู้สามารถเข้าถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชน และนำปัญหามาวิเคราะห์ข้อมูล ประชุมวางแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับคณะทำงานโรคพิษสุนัขบ้าได้ตรงจุดก่อนเริ่มดำเนินโครงการ หลังจากนั้นได้มีการอบรมให้ความรู้และฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการออกฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แก่อาสาสมัครสาธารณสุขและประธานชุมชน ออกสำรวจและขึ้นทะเบียนสุนัขและแมว ทั้งที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของในพื้นที่ โดยประชาชนสามารถขึ้นทะเบียนผ่านช่องทาง คิว อาร์ Code หรือ e-Service ภายในเว็บไซต์ของเทศบาลเมืองกะทู้ หรือสำหรับใครไม่สะดวกขึ้นทะเบียนแบบออนไลน์ ก็สามารถเดินทางมาติดต่อที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองกะทู้ เพื่อความสะดวกในการติดตามการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้า จากการดำเนินการโครงการนี้ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้ สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน และนักท่องเที่ยว ได้รับความปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า โดยสุนัขและแมวในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้ จำนวนไม่น้อยกว่า สามพันสี่ร้อย ตัว ได้รับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า สามารถลดจำนวนประชากรสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของ สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนผู้ที่เลี้ยงสุนัขและแมว ลดผลกระทบด้านความสะอาดและลดผลกระทบจากการสร้างความเดือดร้อนรำคาญจากสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของได้ เมื่อทางเทศบาลเมืองกะทู้จัดโครงการรวมพลังเครือข่ายกับการแก้ไขปัญหาสุนัขและแมวอย่างยั่งยืน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการจัดทำแบบสอบถามเพื่อประเมินความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อโครงการ เพื่อปรับปรุงการดำเนินโครงการกิจกรรมในครั้งต่อไปโดยประชาชนมีความพึงพอใจต่อโครงการ มีค่าเฉลี่ยโดยรวมตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป โดยโครงการนี้จะบรรลุเป้าหมายไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการสร้างเครือข่ายการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า และบูรณาการการดำเนินงานให้ครอบคลุมพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้ ได้แก่ หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในจังหวัดภูเก็ตที่ร่วมกันประชุม วางแผนการดำเนินงานโครงการ และสนับสนุนงบประมาณในการแก้ไขปัญหาสุนัขและแมว รวมไปถึงการบริหารจัดการบ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ต ซึ่งปัจจุบันอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ต โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นคณะทำงาน สอง ปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ต และปศุสัตว์อำเภอกะทู้ที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนบุคลากรทางด้านเทคนิคและวิชาการในการฝึกอบรมประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้เพื่อบูรณาการร่วมกันในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเหตุรำคาญและโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน สาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกะทู้ที่คอยตรวจสอบและออกหนังสือยืนยันกรณีไม่พบผู้ป่วยและเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้ สี่ มูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยเป็นหน่วยเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าคอยสนับสนุนการทำหมันสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของในพื้นที่เทศบาลเมืองกะทู้รวมไปถึงอบรมให้ความรู้ให้คำแนะนำแก่ประชาชนในพื้นที่และรวมไปถึงการรักษาโรคในสุนัขและแมวชุมชน ห้า ประธานชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขและอาสาปศุสัตว์ด้านโรคพิษสุนัขบ้า ภายหลังจากการผ่านการฝึกอบรมจากปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตแล้ว ได้มีการร่วมกันในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเหตุรำคาญและโรคพิษสุนัขบ้า เช่น การออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การออกสำรวจและขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวในพื้นที่ชุมชน และล่าสุดกับความสำเร็จอีกครั้งกับรางวัล Thailand Rabies Award สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะเลิศระดับประเทศ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า จึงเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวกะทู้ต่างภาคภูมิใจ โดยเทศบาลเมืองกะทู้ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่หน่วยงานอื่น โดยการเป็นวิทยากรฝึกอบรมครูขอ โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการป้องกัน ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศูนย์ประสานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดภูเก็ตและเข้าร่วมโครงการฝึกอบรม เพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครปศุสัตว์ ด้านโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดในจังหวัดภูเก็ต เทศบาลเมืองกะทู้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการบ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ต ความสำเร็จจากโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ทำให้เห็นได้ว่าการสร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังในพื้นที่ ถือเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินโครงการให้เกิดผลสำเร็จ การมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนให้โครงการดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งผลให้เกิดการบริหารจัดการที่เป็นระบบและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด